เข้าไปแล้ว มีเด็กเข้าไปแล้ว อุ้ยเขาทำเหมือนกับกระดูกวาฬเลยเนาะ ลิง
เอ๊สำเร็จแล้ว หันไปหา
นี่เขาใช้อะไรเนี่ย มุดไปอีกแล้ว มุดไปอีกแล้ว อันนั้นไม้พายลูก
ยกไม่ไหวหรอก หนักมาก
หนักเลยเหรอ ของแท้เหรอ เบาๆเหรอ เป็นจำลองออกมา
เอาละเล่นตรงนี้ก็สนุกละ ไม่ไปไหนละ
โอ้ย แองแมง